ผมนายมงคลครับมิสเตอร์ก็มาดีครับเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพผมมาจากจังหวัดนคร
ระวังฟันระวังฟันกระเด็นนะฮะระวังฟันนะฮะ
นครสวรรค์
จากทีมงานยอดอร่อยส่งเข้าประกวดนะฮะ
โอ้โห
และท่านต่อ คุณใช่ไหมที่ชลาชนส่งเข้าประกวด
ไม่ใช่ฮะ
ที่คุณชลาภาพอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมคณะเด๋อดอกสะเดาส่งเข้าประกวดครับ
ไม่ใช่สายยัน
สวัสดีครับผมเมธาฟ้าแวบมิสเตอร์ก็มาดีครับนครเป็ดเชิญยิ้ม นครถั่วแระ นครโอบะเสียงเนอนครนายก
ท่านต่อไป เชิญครับ เลย
สวัสดีครับผมพดุงทรงแสงมิสเตอร์ก็มาดิครับ